สวัสดีทุกคนเรามาคลิปที่เรื่องง่ายๆก็คือคลิป SCP ไม่ใช่ SCP ดิเป็นคลิปวาดรูปคลิปวาดรูปที่ผมวาดรูปตอนสมัยเรียนสมัยตอนไปคนนี่แหละผมรูปผมเป็นคนแล้ว แต่ว่าเนี่ยเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยผมวาดรูปเล็กมาก แต่ว่าตอนเนี้ยว่าสวย ตัวนี้ดูซุป SCP ดูใกล้ๆเห็นชัดไม่เห็นชัดใช่ไหม ดูนี่มันเห็นชัดแน่นอน ตามมาลาแล้วนะนี่ว่า SCP มันมีตัวกระจกมันด้วยใช่ป่ะเอ๊ะนี่ตัวละครนี้ก่อน คนนี้ชื่อว่า SCP 776อ่ะตัวนี้ฮะ SCP อะไรวะ SCP อ๋อ SCP 669 SCP 669อ่ะ นี่มันออกจากแลบ ออกมานะมีขอบตรงนี้ก็ มีคุณตาด้วยให้ดูดีๆเดี๋ยวมันเปลี่ยนยากนะ เดี๋ยวแป๊บนึง เราเอาอันนี้ แล้วก็อันนี้กลับด้าน มันคลิป ไอคลิปเนี่ยผมไม่ชอบลบผมไม่ชอบตัดต่อถ้าตัดต่อนะมาตัดต่อนานนั่นแหละ ต้องตัดต่อนะ นี่เห็นไหมนี่ศพ แล้วก็อี นี่เห็นไหมโอ้โหว่าสวยมากว่าผมว่าสวยนะ จะมาดูอีกตัวหนึ่ง นี่เฮ้ยเดี๋ยวนี้เกมอาเป็น มามีตัวแต่ว่าดูว่าผมว่าไม่สวยนะแต่ว่าเนี่ยผมว่าสวย นี่มันได้ยินนี่ผมวาดอีก เอาคุณน่าจำไอ้สไปเดอร์แมนนี่ทำไมกับผมวาดแบบนี้แหละ ว่าแต่ว่าวาดได้เลยผมบอกเนี่ยอันนี้วาดเล่นเหมือนกันว่าผมให้หัวลูกโป่งแบบนี้แหละ วาดตอนเด็ก แล้วที่สมชื่อกลับมาชื่อว่าน้องนาเป็นเด็กผู้หญิงแล้วก็เป็นเด็กที่ผมชอบด้วย ต้องสงสัยว่าทำไมหน้าอื่นๆไม่มีเขียวตัวนี้เขียว คนนี้น่าสงสัยว่านี่มันคืออะไร มันคือเรื่องซีซันไหมแหละแต่ว่าผมว่าเล่นกับเพื่อนเรียกว่าวาดไว้กับเพื่อน โหทำเหมือนทำโค้ชผมมาทำเพื่อนเป็นคนตลกนี่มีสามารถเทศไอ้คือเดจิ ตัวแล้วก็อะไรวะนิวปิตะนิวเคลียร์ แล้วก็เขาจะได้สูง นิ้วกลางใช่กลาง ไม่รู้ว่าหน้ามันมี อ่ะหมดแล้ว ขอลาคลิปเอ้ยเดี๋ยวดู อย่าอยู่ลาคลิปก่อน และส่วนผมแก้รูปได้แล้วจะให้ไปดูบิดแก้ไง แก้รูบิกที่โรงเรียน วันนี้ผมกำลังเอา เฮ้ย อะไรวะ แล้วรูบิกกูหายไปไหนอันนี้ผมซื้อของเล่นมาใหม่ รูบิก รูบิกหาย อยู่ตรงนี้เปล่าเนี่ยน่าอยู่ตรงนี้แหละ ไม่มี เฮ้ยอันของเล่นผม หยิบยากมากครับผม โอ้ นี่ของเล่นรถแต่ว่าเราบ้านพังผมว่าเล่นได้อยู่นะ นั่นแหละไปจุด ได้ก่อนนะรถเฮ้ยเฮ้ยกับจุด อุ้ย ไหนไม่มีมันหายไปไหนวะ เออเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งลืมไป มีจักรยานแล้ว ครับชอบจักรยาน เอ้ยหยุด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  ต้องรอคลิปวันต่อไป วันที่2